สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada ครับ
วันหนึ่งควรลง feed ประมาณเท่าไหร่ การลง feed นะครับ คนที่เห็น feed นะครับสำหรับใครที่ชอบ feed บนLazada นะครับ การ feed นะครับหนึ่งครั้งคนที่จะเห็นนั่นก็คือ 1 คนที่ติดตามร้านค้าของเรา 2 คนที่เคยเข้าดูสินค้าเรา 3 คนที่กำลังสนใจสินค้าในหมวดที่เราขายเขาถึงจะเห็น feed นะครับ การที่ให้ feed ได้ผลเยอะๆ คุณจะต้องมีผู้ติดตามร้านค้า ในระดับหนึ่งนะครับ มี traffic ในระดับหนึ่งแล้วก็ สามารถที่จะ feed เนี่ยมันสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ feed คูปอง feed สินค้าแคมเปญ feed สินค้าโปรโมชั่นนะครับหรือว่า feed เป็นคลิปวิดีโอนะครับสำหรับ feed เนี่ยมันวันหนึ่งได้ 20 ครั้ง ก็เราก็เลือกได้เลยครับ ถ้าสินค้าเราเยอะก็เฉลี่ยเป็นคูปอง 1 สินค้า1นะครับสินค้าใหม่ 1 แคมเปญ1นะครับวิดีโอ 1 5 ครั้งอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับแต่ว่า มันจะมีบางอันที่มันเข้าไป Impact นะครับคราวนี้ ผมไปเจอว่าถ้าใช้แบบ feed แบบวิดีโอนะครับให้ทำปกแบบดึงดูดนิดนึง ถ้าเป็นสินค้าผู้ชายก็เอารูปผู้หญิงมาทำปกคลิปของใน feed อะแล้วก็แชร์ออกไปนะครับมันก็จะมีโอกาสที่คนจะกดเข้ามาดูเยอะขึ้นนะครับพวก เขาเรียกอะไรกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะชอบดูเอ๊ะรูปอะไรสินค้าอะไรอะไรเงี้ยจะกดเข้ามาดูนะครับให้ลองดูนะ
สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟนเท Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ